Hello coming to Bruce กราบสวัสดีครับประทานโทษนะฮะสวัสดีกันในช่วงปีใหม่นะครับเป็นระยะเวลา 5 เดือนแล้วทีเดียวนะครับที่ผมได้ทำคลิปสอนการเล่นหมวกแบบ juggling hat นะครับเพื่อการเสียเวลาครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับส่วนถ้าใครจำไม่ได้นะครับว่า EP ที่ 1 EP ที่ 2 ผมสอนอะไรไปนั้นนะครับให้ย้อนกลับมาดูนะครับและตอนนี้นะครับท่าต่อไปที่ผมจะทำการสอนนั่นก็คือ One Swing ฮะ โดยใช้ 3 นิ้วนี้ นะครับ ก้อย นะฮะ ไม่มีใครทักกูเลย ใช่ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับทำอย่างนี้จับหนีบแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน ฟ้าบ ฟ้าบ ฟ้าบบางคนบอกไม่เอาฟ้าบได้ไหมได้แฟบ แฟบ แฟบนะครับดูจังหวะช้าๆฮะ โดยหลักการแล้วนะครับเราจะบิด ข้อมือนะฮะบิดนิ้วบิดข้อมืออย่างนี้ เพื่อให้หมวกหมุนนะครับ จากนั้นพอหมวกหมุนปั๊บเรายกนิ้วโป้งออก นะครับ ปีกหมวกก็จะค้างอยู่ที่นิ้ว แล้วก็จับอย่างนี้ นะครับสะบัดอีกทีฟ้าบ ใช้นิ้วกลางหนีบฮะแล้วก็สะบัดอีกที ฟ้าบ การหมุนของหมวกจะเป็นแค่ครึ่งรอบนะครับ บิดหนึ่งที ฟ้าบ นิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบบิดอีกหนึ่งทีกลับมา นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดูแบบเร็วๆ ปึ๊บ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  เห็นไหมฮะท่านี้จับมาหมุนปึ๊บ จับมา1 2 3ล่วงอย่างนี้ก็เท่เพราะเราจะต่อท่านี้ได้ ปึ๊บนะ นี่คือหลักการไม่มีพลาดฮะไม่มีพลาดเพราะว่า เก่ง ดูอีกทีหนึ่งมา1 2 3 4ปึ๊บจับนะครับ1 2 3จับ ทาดา1 2 3 3 แท้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย แท้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ท่ามันมี emotion melody เพิ่มสเต็ปขาไปด้วยนะฮะในการทำงานนี้ ชนะ เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับเอาไปลองทำกันดูนะฮะท่านี้ฝึกนะฮะฝึกนิ้วดีมากๆเลยนะครับทำไม่ได้ทั้งซ้ายขวานะครับโอเคครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่า
ประทานโทษ อันนี้คือ
อะไรฮะ
ให้ผมมาถือหมวก
ใช่ไง ก็ให้มึง
ไม่ใช้
ไม่ใช้ ให้ถือหมวกเฉย
แค่นั้น
แค่นั้นแต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าด้วย
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ดีมากครับเราต้องกล่าวคำว่า ประทานโทษ
ของผม ประทานโทษของผม
ของเรา
ใช่
ยืมก่อน
ใช่